สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องคนรักกระท่อมครับ วันนี้จะพาพี่ๆน้าๆมาเสียบยอดกระท่อมบนต้นหนามแท่งครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน Google ได้นะครับ ต้นหนามแท่ง ใบเขาจะเหมือนใบกระทุ่มเลยครับ แต่ใบเล็กกว่า แต่ผมเอามาชำไว้ประมาณ1เดือนแล้วครับ แต่ใบ ยอดเขาไม่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะขูดดูครับ เห็นไหมครับ เขายังเขียวอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้น กระท่อมครับ ที่ผมจะเอายอดเขามาเสียบครับ นี่ก็ต้นกระท่อมผมครับ ยอดเริ่มขึ้นนะครับ ผม เอาออกจากกระถางแล้วมาปลูกลงกลางแจ้งครับ นี่ผมจะเอายอดตัวนี้ครับ ยอดตัวนี้ ตัวนี้ก็ ชุด ผมตัดเอาชุดหนึ่งครับ ไปเสียบใส่ต้นยอ ผลปรากฏว่าล้มเหลวครับ ก็เลยจะมาเอายอดนี้ ต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดครับ แล้วผมเสียบยอดครับ เห็นไหมครับ รอยที่ผมเสียบยอด นั้นมาเริ่มกันเลยครับ ผมก็จะตัดยอดเขาเลยครับ นี่ ไม่รู้ก้านเขียวหรือก้านแดง พี่ๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ใต้คลิป แต่ที่เสียบยอดใหม่ น่าจะก้านแดงครับ ก้านแดง ตัวนี้ไม่ค่อยแดงเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ไปหา กรรไกรตัดกิ่งก่อนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ กรรไกรตัดกิ่งผมหายครับ ผมก็จะ ใช้มีดตัดเอา ทำความสะอาด มีดครับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ จะใช้มีดตัดเลยครับ ตัด โอ้โห แข็งมากครับ ดู ต้นเขายังเขียวดีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ยอดเขาไม่เกิดเลยครับ นี่ผมก็จะ แต่งใบออกครับ ผมก็จะ ผ่าเลยครับ ประมาณ1นิ้ว ปาดแบบ เป็นริมครับ ก็เสียบลงไปเลยครับ ผมจะใช้เชือกฟางมัดครับ เขาจะได้แน่นๆ ผมไม่ค่อยใช้เทปครับ เทปมันมีความยืดหยุ่นแล้วแผลเขาไม่ค่อยแน่น มัดเลยครับ 2 จุดพอ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสียบยอด กระท่อมบนต้นหนามแท่งครับ ก็ ขอขอบคุณพี่ๆนาๆที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ